กรณีของหญิงชรารายหนึ่งวัย เจ็ดสิบเก้า ปีครับอยู่ที่บ้านเพียงลำพังนะครับปรากฏว่าจังหวะนั้นช่วงเวลานั้นเนี่ยเกิดอาการลมชักขึ้นมาโชคดีนะครับที่มีลูกจ้างเนี่ยทราบซะก่อนเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยโทรศัพท์เข้าไปแล้วไม่มีคนรับสายก็เลยปีนดูนะครับปรากฏว่าก็เห็นว่าอยู่ในอาการชักจึงสามารถเข้าช่วยเหลือได้สำเร็จครับ ตำรวจสภ.เมืองตราดและเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับพยายามที่จะใช้ชะแลงงัดประตูเหล็กบานเลื่อนขึ้นครับแต่ก็ไม่เป็นผลครับเพราะว่าถูกล็อกจากด้านในจึงใช้วิธีการคือให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยปีนเข้าไปด้านหลังบ้านแล้วก็ออกมาเปิดประตูด้านหน้าครับโดยใช้เวลาอยู่กว่าสิบนาทีนะครับ โดยทันทีที่เปิดประตูได้ครับก็พบกับนางนงลักษณ์อายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนะครับกำลังนอนชักอยู่กับพื้นบ้าน ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ครับอยู่ใกล้เคียงกับสี่แยกโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ที่ตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับแล้วก็รีบเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยนางอารีเป็นลูกจ้างชาวกัมพูชานะครับเล่าบอกว่าคุณยายนงลักษณ์เนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนี้ตามลำพังครับแล้วตัวเธอก็จะมีหน้าที่คือมาส่งข้าวส่งอาหารทุกวัน แต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับคุณยายไม่ยอมเปิดบ้านเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับออกมาครับก็เลยเดินไปบอกเพื่อนบ้านปีนเก้าอี้ขึ้นไปดูทางช่องลมเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็เลยทราบ เพราะว่าเจอว่าคุณยายนอนอยู่กับพื้น ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือได้สำเร็จส่วนลูกๆของคุณยายนั้นทำงานกันอยู่ที่กรุงเทพครับไม่มีใครอยู่ด้วยที่บ้านหลังนี้จึงไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวครับ
จ้ะพอดีเมื่อเช้าอ่ะวิโทรหาเขาแต่เขาไม่รับสายก็เลย มาบอกให้คนข้างบ้านช่วยด้วยจ้ะเพราะเขาเป็นญาติหนูว่าเป็นลูกน้องเขาอะจ้ะเราก็เรียกคนข้างบ้านให้เขามาช่วยอะจ้ะ จ้ะแล้วคนข้างบ้านเขาก็เปิดประตูแล้วเขาก็เรียกกู้ภัยให้มาช่วยอะจ้ะ
เรา เขามีโรคประจำตัวอะไรไหม
เขาบอกว่าเขาเป็นเบาหวาน จ้ะ
คุณยายนงลักษณ์นี่อายุเจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับ
ค่ะ
พอลักษณะ คือพฤติการเปลี่ยนไปคือติดต่อไม่ได้ตะโกนเรียกแล้วไม่มีเสียงขานรับตอบกลับมานี่คือเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือต้องพยายามเช็คพยายามตรวจสอบเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะว่าผู้สูงอายุอยู่คนเดียวเนี่ยสามารถเกิดเหตุการณ์อันตรายได้หลากหลายเหตุการณ์นะครับทีนี้จากเหตุการณ์นี้เนี่ยเรื่องของลมชักคุณผู้ชมครับมีข้อแนะนำสำหรับการปฐมพยาบาลให้กับผู้ป่วยที่มีอาการชักลักษณะอย่างนี้ครับคุณผู้ชมไล่เลียงดูไปที่หน้าจอทีละข้อเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเพราะว่าอาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้สำหรับคนที่มีภาวะอยู่ในร่างกายเราก็บางทีมันจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะครับ
อืม ค่ะ
ขั้นตอนแรกครับสังเกตอาการชักของผู้ป่วยนะครับว่าลักษณะอาการชักของผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในระดับใดบางรายอาจจะชักด้วยอาการเหม่อลอยแล้วก็เริ่มมีการกระตุกมีท่าทางแปลกๆผิดปกติไปสังเกตที่ดวงตามีตาเหลือกไหมแล้วก็อาจจะเริ่มทำท่าเหมือนกับเคี้ยวอะไรอยู่นี่คือลักษณะของอาการชักที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถัดมาครับให้สังเกตว่าตัวผู้ป่วยมีสติอยู่หรือไม่ ส่วนใหญ่จะยังไม่ถึงขั้นกับสลบนะครับแต่ว่าพออาการชักมันเริ่มขึ้นเนี่ยจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ถัดมาเมื่อผู้ป่วยเริ่มชักแล้วแล้วลงไปนั่งหรือลงไปนอนกองกับพื้นเนี่ยพยายามให้อยู่ในที่โล่งๆเข้าไว้นะครับอยู่ในที่โล่งอยู่ในที่ปลอดภัยอย่าไปมุงอย่าไปรวมตัวกันแล้วก็พยายามช่วยเหลือพยายามอยู่ในเหตุการณ์หนาแน่นเนี่ยนะครับต้องระวังนะฮะต้องไม่มีสิ่งของใดๆอยู่รอบตัวเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ถัดมาต้องคลายเสื้อผ้าให้หลวมเข้าไว้ครับเพื่อให้ผู้ป่วยหายใจได้สะดวกแล้วก็หาอะไรมารองศีรษะนะครับหลังจากนั้นจับผู้ป่วยนอนตะแคงไม่ง้างปากไม่งัดปากด้วยช้อนไม่ยื่นอะไรให้ผู้ป่วยกัดไม่ยัดปากด้วยสิ่งของต่างๆเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ
และสุดท้ายจับเวลาครับ อาการลมชักอาการชักแบบนี้เนี่ยให้จับเวลาเพราะว่าตามปกติถ้ากรณีของผู้ป่วยลมชัก เขาจะเกิดอาการชักขึ้นมาแล้วสงบลงเองได้เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ สองถึงสาม นาทีเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าดูเวลาแล้วชักเกินสามนาทีไปจนถึงห้านาทีแล้วเนี่ยอันนี้ต้องเร่งด่วนนะครับต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับ
ค่ะ
เออนี่นะฮะเป็นองค์ความรู้นะครับคุณผู้ชมครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าเคยได้ยินมาแว่วๆว่าใครเป็นลมชักปุ๊บเดี๋ยวเขาจะกัดลิ้นตัวเอง
ค่ะ
เดี๋ยวกัดปากกัดลิ้น
อ่าให้เอาอะไรไปอุดไว้ไปงัดไว้จริงๆแล้วนอนตะแคง
ค่ะ
ครับ
แบบนี้นะครับขอบคุณนะครับข้อมูลความรู้ที่เกิดขึ้น